สวัสดีครับคุณยายชัยครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็อยู่กับคุณยายชัยครับก็คือมาติดตามแนวทางความฝันของคุณยายชัยในงวดของวันที่ 16 ตุลาคม 67 ครับท่านผู้ชมครับในวันนี้คุณยายชัยก็บอกว่าคุณยายฝันแล้วเนาะ
ฝันแล้ว
ครับคุณยายฝัน มื้อใดนะครับ
ฝันเมื่อคืนวาน
อ๋อ
กลับมาเมื่อคืนนี่
อ๋อก็คือฝัน2คืนติดเลย
ส องคืนติดกันต่อเลย
อ๋อครับครับ เห็นบอกผมว่าฝันในรอบนี้ฝันดีแล้วก็ฝันไก่สว่างนำ
ฝันดี เออ
เอาคุณยาย
ฝันจอแจง
ถ้าฝันไก่สว่างนี่ มันเป็นฝันดีแม่นบ่ครับ
จ้ะ เพราะว่ามันฝันแจกเนาะ
อ๋อ คือไก่สิแจ้งแล้วก็
ใกล้สิแจง ว่าสิลูกบ้านของเขาลืม
คน
<laughs> กำลังอะไรแต่ฝัน
เกือบบ่ทัน
เรื่องบ่ได้ไปใส่บาตร
อ๋อปก
หุงเขาบ่ทัน
ติแล้วคุณยายไส้สิใส่บาตรซุมื้อเนาะ
จ้ะ
ที่เคยเว้าสู่ผมฟัง ครับครับ
ใส่ซุมื้อ
ครับแปลว่ามื้อเช้านี่บ่ได้ใส่บาตร
มื้อเช้าบ่ได้ใส่
ก็คือฝันกำลังฝันอยู่
ฝัน กำลังฝัน
ครับก็เลยบ่ตื่นบ่ทัน
บ่ตื่นบ่ทัน
อ๋อครับครับ คุณยายชัยครับคุณยายชัยฝัน2คืนนี่เนาะเดี๋ยวให้คุณยายชัยเว้าความฝันคืนแรกให้ฟังหน่อยครับฝันว่าจังได
คืนแรกนั้น
ครับ
ฝันว่ากบอยู่ในห้องน้ำเต็ม
ครับ
บาดนี้มันเต้นออกมาสองโต ก็เลยจับเขาไปใส่ในห้องน้ำคืน
ครับ
จับทั้งสองมือ
อืม
มือละโต สองมือ
ครับ
มือนี่ก็ตัวหนึ่งมือนี่ก็ตัวหนึ่ง
อ๋อ ครับครับคุณยายฝันคุณยายชัยฝันซ้ำนี่
บาดนี้ก็จับไปไว้คืน
ครับ
บาดนี้ก็เขาไปนอน
อ๋อในความฝันน่ะ
ในความฝันก็เลย
ครับ
เขาไปนอนอีกต่อ เมื่อคืนหลังมาอีกฝันว่าไปเก็บเห็ดอีก ฝันจะสิแจง <laughs> ลืมหัวใจหุงข้าวใส่บาตร
ครับเฮ็ดนี่เป็นเฮ็ดอีหยังครับคุณยาย
เห็ดละโงก
ดอกงามบ่ครับ
มีแต่จุ่มมันเนี่ย กำลังจุ่มหน่อยๆ กำลังพ่นขึ้นจากดิน
อืมคุณยายไปกับผู้ใดครับ
ไปผู้เดียว
ในความฝัน
ไป
ได้หลายบ่คุณยาย
ได้เกือบเต็มคุ ฝันเอาไปผู้เดียวมานี่พอดี
ได้เกือบ
พวกเขาไปที่หลังเขาก็ไปเก็บข้างหนึ่งแต่ว่าบ่เห็นเขาดอก
ครับ
เห็นแต่หมาเขาแล่นมา บัดนี้ออกมา ตัวมันอยู่ในต้นไม้นั่น มันเป็นจอมปลวก เป็นจอมปลวกบัดนี้มันก็ออกใน จอมปลวก
ครับ
แนวไปจังซี่เหลืองก็คืออยู่กำลังพ่น ขึ้นจากดิน
เห็ดละโงก
นี่ตรง
มีแต่ดอกจุ่มๆ
มีแต่ดอกจุ่มๆ
แปลว่าแบบนี้ฝันแบบนี้ คุณยายชัยว่าฝันดีเนาะ
ฝันดีอยู่
ครับแปลว่าตะของสิมีโชคบ่ครับคุณยายฝันแบบนี้
ว่าอยู่จังแล้ว
แต่เฮาบ่รู้ว่าโช
บ่ฮู้ว่า
คทางไหน
โชคทางไหนบ่ฮู้
ครับครับ
แต่มันฝันนั่นซ้อนกันเลย
ครับ เพราะว่าทุกรอบนี่มาหาคุณยายชัยบางครั้งก็ฝันได้ตัวเลขเลยเนาะ
ลางเทื่อก็ได้ตัวเลขเลย
ครับ แล้วก็บางครั้ง ก็คือต้องตีเอาจากปริศนาในความฝันคืองวดนี้
คือตี
ก็ต้องตีเอาจากความฝันเนาะ
จากความฝัน
ครับก็ถือว่าฝันดีอยู่
มันเคยจับ ดีอยู่
ครับ ท่านผู้ชมครับ คืนแรกนะครับคุณยายชัยครับฝันว่ากบ อยู่ในห้องน้ำครับ
ในห้องน้ำ
มีจักโตนะครับในห้องน้ำ
หลาย
คือหลายแห้ง
หลายแห้ง
มีแต่โต
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
อ๋อครับครับมีแต่โตมักใหญ่ครับคุณยายว่าครับเต็มห้องน้ำไปเบิดเลยครับ
เต็มห้องน้ำ
ครับ
บัดนี้มันออกมาสองโตก็เลยมาจับ
ไปใส่
ไปใส่คืน
แต่จับสองมือเลยบ่ครับ
จับสองมือมือนี้ตัวหนึ่งมือนี้ตัวหนึ่ง
อ๋อครับครับ ห้องน้ำนี่ห้องใดครับคุณยาย
ห้องนี่ห้องอาบ
นี่ครับท่านผู้ชมคือออกมาจากตรงนี้ครับ กบครับเต็มไปเบิดเลยคุณยายว่าครับ
เต็มเลย
แต่มันเต้นออกจากห้องน้ำมากคือสองตัว
มันเต้น ออกมาสองโต
อ๋อ ครับครับ แล้วที่นี่ให้คุณยายชัยตีตัวเลขเนาะครับ
ตีตัวเลข
คุณยายชัยสิตีตัวเลขตัวใดได้ครับเอาจับ
79
779นี่คือฝันเมื่อคืนนี้
ฝันเมื่อคืนนี้
ก็คือ ไปหาเห็ด
ไปหาเห็ด
คุณยายชัยเคยบอกผมว่าเวลาฝันแบบนี้ สิ779ตลอดเนาะ ครับครับ แล้วไอ้ฝันที่ว่า จับกบล่ะครับ
จับกบกับ79เพราะว่ามันกบเป็น กบมันเก่า
ครับ
จับมันเกต
ครับ
เคยจังสัตว์ ได้เคยฝัน มันเคยออกจังสัตว์
ครับแล้วสามตัว ถ้าตีเลขสามตัว
มัน ตีเลขสามโตมันก็คือมือหานิ้ว
อ๋อมือกะหา
มือก็หา
579
579
ครับครับ แล้วบ้านเลขที่ของคุณยายใช่บ้านเลขที่
สองซื่อๆบ้านเลขที่สอง
2เนาะ ครับคือตามนี้ได้ไหมบ่ครับที่คุณยายผมเขียนไปให้ครับโอเคครับ
ตามนี้
ท่านผู้ชมครับอันนี้คือตัวเลขของคุณยายครับที่คุณยายผมเขียนไว้ให้ครับ ตัวเลขคือ มี76ครับ76ก็คือฝันไปเก็บเห็ด
เก็บเห็ด
ครับคุณยายว่าฝันแบบนี้นี่
พันยามใดมันออกยามนะ
ออก 76ครับ76ก็ให้ระวัง79เนาะคุณยายเนาะคุณยายชัยบอกว่าแต่ก่อนคุณยายชัยเคยฝันเก็บเห็ดนี่กับจับกบ
เออออกเจหนู เออ เออ
พระเพิ่นตีให้แม่นบ่ครับ
เออ น้องชาย
พระน้องชายตีเลขให้สิมี 79กับ 76เพราะนั่น
ตีเด็กฮะเออ เออเออขนาด
อ๋อครับครับอันนี้ครับแค่นี้ฝันว่ากบเข้าบ้านครับท่านผู้ชมอยู่ในห้องน้ำเต็มห้องน้ำครับแต่คุณยายใช่ว่า มันกระโดดออกมาจากห้องน้ำครับแค่2ตัวครับคุณยายใช่ก็เลยไปจับเอาครับ พ่อไปจับเอานะครับ ใช้มือ2มือจับข้างละตัวครับ
ข้างละโต
ครับตัวบักใหญ่เลยครับท่านผู้ชม ครับ คุณยายใช่เลยว่ามือก็เป็น5จับก็7กบก็ 9
จับเกะ กบเก่า
อ๋อครับก็ให้ระวัง5 7 6ไปด้วยเนาะคุณยายเนาะครับสำหรับเลข9กับเลข 6สำคัญเลย
เออ เออ แต่เก่าก็เลยงกมัน
แต่ละรอบ
เคยหัน หัวขึ้นหัวลง
ครับครับบ้านเลขที่ของคุณยายชัยคือบ้านเลขที่2ครับแล้วคุณยายชัยบอกว่าให้ระวัง279ไปด้วยเพราะว่ากบมันออกมา2ตัว
เออ
ครับท่านผู้ชมผมก็เลยเขียนกันไว้ให้ด้วยครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับแนวทางความฝันตัวเลขของคุณยายชัยครับสลับเลข3ตัวครับก็อย่าลืมตัดเป็น2ตัวด้วยนะครับท่านผู้ชมอย่างเช่น579ก็ตัดก็จะเป็น57 59 79ครับแล้วระวัง76กับ
เออ
56ไปด้วย
จ้ะ
ครับไม่แน่ก็เป็นเลขตัวเดิมเนาะคุณยายเนาะในงวดที่ผ่านมา59กับ
เออ เออ เออ
6556ครับ
หาหก
ก็จะมีประมาณนี้เนาะคุณยาย
จ้ะ
ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณยายใช้เล่ามาครับก็คือแนวทางความฝัน ของคุณยายครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบตัวเลขก็ลองแคปหน้าจอเก็บไว้เปรียบเทียบกับตัวเลขของท่านผู้ชมดูเนาะครับ
จ้ะ
คุณยายมักบ่ครับเลขนี้ครับ
มักอยู่เพราะว่ามันเคยออก
อ๋อครับครับมันเคยออก
มันเคยออก
ครับไอ้ฝันจับกบนี่ก็เคยฝันดูได้อยู่เด้เนาะคุณยายเนาะ
ดูอยู่
แต่ถ้าฝันยามใด
มันก็ออก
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 คือคุณยายว่าเนาะครับครับแต่
แต่กี้ก็บ่ฮู้ดอกน้องชายเพิ่นเป็นพระสอนให้เพิ่นฟัง มันก็เจ็ดเก้าตีพุ่นน่ะจับก็เจ็ดเพิ่นน่ะ กบก็เก้า
อืม ครับครับ
มันก็ออกอีหลี
รอบนี้กบหลายตัวอยู่ในห้องน้ำ
อันนี้หลายแห้ง
มีแต่ตัวบางใหญ่
เออมีแต่ตัวใหญ่
คือคุณยายมองเข้าไปในห้องน้ำ
เออ
มีแต่กบเลยแม่นบ่ครับ
มีแต่กบเลย
อืม
ป่านนี้มันเต้นออกมาสองโตก็เลยจับสองมือ
ครับครับ ก็โอเคเนาะคุณยายเนาะครับก็มีประมาณนี้ครับครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
ฝันของคุณยายชัยครับสรุปแล้วก็คือคุณยายนะครับในรอบนี้ฝัน2ครั้งครับก็คือติดต่อกันเลยครับท่านผู้ชม ฝันคืนแรกก็คือฝันว่ากบเข้าบ้านครับแล้วก็ เต็มห้องน้ำไปหมดเลยครับ
เต็มเลย
ครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับแล้วในห้องน้ำนะครับมีกบกระโดดออกมา2ตัวคุณยายชัยก็เลยจับใช้มือ2มือนะครับจับเอาครับ
สองตัว จ้ะ
ตัวใหญ่ๆครับ
ตัวใหญ่ๆ
2 มือเต็มกำมือเลยเนาะครับคุณยายก็เลยเอาไปปล่อยไว้ในห้องน้ำเหมือนเดิมครับ
ปล่อยห้องน้ำขึ้น
ครับคุณยายตีตัวเลขให้ก็คือ579ครับ
จ้ะ
แล้วก็ มาฝันอีกรอบหนึ่งก็คือฝันว่า
รอบ เก็บเห็ด
เก็บเห็ดเนาะ
จ้ะ
ครับคุณยายชัยตีตัวเลขให้76ครับ ฝันตอนไหนออกตอนนั้นคุณยายบอกครับท่านผู้ชม ครับก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมามีแต่โชคแต่ลาภแล้วก็ไม่เจ็บไม่จนเนาะคุณยายเนาะครับคุณยายอวยพรให้ลูกหลานน้ำเลยครับ
จ้ะ จ้ะ สาธุ ให้โชคดีเด้อถ้ามาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวย
ครับ
หายังไงได้ ไปขายของก็ให้ขึ้นในนี่
ครับสาธุครับคุณยาย
ให้โชคมีโชคมีลาภให้มีอันนี้เด้อสาธุ
ครับ